ไม่ได้ไม่ได้ทำอาชีพ
ไม่รู้ทำเป็นอาชีพไม่ที่ไม่รู้แต่มันไม่ใช่ครั้งแรกที่ทำแบบนี้
ไปไปไปเปิดประตูดูดิ อ่าเปิดประตูดูก่อน กี่คนอยู่นี่
สี่สี่คน
สี่คน รับมาจาก
ด่านนอกครับ
ด่านนอกไปส่งที่
หาดใหญ่
ไปส่งหาดใหญ่
ครับ
เขาให้กี่บาทนะ
ให้พันห้า
พันห้า รวมทั้งหมดเลยนะ
ครับ
รวมทั้งห้าคนนะ
ครับ ทั้งสี่คน
สี่คน
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ห้าร่วมกับทหารร้อยรอห้าศูนย์สองหนึ่งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองสะเดาตำรวจสภ.สะเดาและฝ่ายปกครองอำเภอสะเดาสกัดจับรถแท็กซี่มิเตอร์สายสนามบินหาดใหญ่สองคันขณะลักลอบขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาจำนวนสิบคนซึ่งเป็นแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายที่ลักลอบเข้าเมืองโดยถูกสกัดจับได้ในพื้นที่บ้านพรุเตียวหมู่ห้าตำบลสำนักขามอำเภอสะเดาโดยนั่งมาในรถคันละห้าคนเจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวคนขับรถแท็กซี่ทั้งสองคันเอาไว้ทราบชื่อนายอับดุลรอมานคงคาลิมีนอายุสี่สิบเจ็ดปีและนายสิริวัฒน์สุวรรณมณีอายุห้าสิบเอ็ดปีจากการสอบสวนนายอับดุลรอมานให้การว่าได้รับการว่าจ้างจากนายหน้าซึ่งเป็นผู้หญิงโทรศัพท์มาบอกให้มารับชาวเมียนมาที่ริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียบริเวณด่านพรมแดนสะเดาแห่งใหม่เพื่อนำไปส่งที่ตลาดพลาซ่าหน้าหอนาฬิกาอำเภอหาดใหญ่ได้ค่าจ้างคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทและจะมีคนมารับช่วงต่อแต่ไม่ทราบรายละเอียดนายหน้าว่าเป็นใครโดยตนขนมาแล้วเป็นครั้งที่สองครั้งแรกขนไปสี่คนเมื่อเมื่อสี่วันที่ผ่านมาส่วนนายศิริวัฒน์บอกว่าเพิ่งทำเป็นครั้งแรกส่วนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาให้การว่าได้มีนายหน้าชาวมาเลเซียนำมาส่งที่บริเวณริมรั้วชายแดนไทยมาเลเซียโดยต้องเสียค่าหัวคนละ
ไม่ไม่ตันกดที่ปีไกล
สามพัน ริงกิตหรือเกือบ สามหมื่น บาทและเมื่อถึงฝั่งไทยก็จะเสียค่าใช้จ่ายในการนำพาอีกช่วงหนึ่งด้วยสาเหตุที่ลักลอบเข้ามาเพราะใช้ชีวิตอยู่อย่างลำบากในช่วงโควิดและทางการมาเลเซียผลักดันคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่อย่างผิดกฎหมายออกนอกประเทศและจับกุมดำเนินคดีทันทีเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้นำตัวชาวเมียนมาทั้งสิบคนไปตรวจคัดกรองและหาเชื้อโควิดพร้อมกับแยกกักตัวสังเกตอาการเป็นเวลา สิบสี่ วันว่าติดเชื้อโควิดหรือไม่โดยเฉพาะสายพันธุ์อินเดียและแอฟริกาใต้ที่ระบาดอยู่ในประเทศมาเลเซียรวมถึงคนขับรถแท็กซี่ทั้งสองคนก็ถูกตรวจเชื้อด้วยเช่นกันก่อนที่จะส่งตัวดำเนินคดีลักลอบเข้าเมืองและนำพาแรงงานต่างด้าวเข้ามาในราชราชอาณาจักรเราไปฟังเสียงคนขับแท็กซี่ทั้งสองคนกันครับ
เขาบอกว่าแถวนาปาซ่า
หน้าพาซ่าเลย ซึ่งบางตอนเราถามไหมว่าคนพวกนี้เป็นคนเขต
ตอนนี้ผมไม่รู้นะผมผมบอกว่าผมผู้หญิงโทรมาแต่ผม
อ๋อ
เออผมไม่รู้ผมขุดใจกันเลยผมมารู้ทีนี้
อ๋อ บอกผู้หญิงบอกกับผือครับ
ก็มารับมา ผมหน่อยจากจังหวัดใหญ่
อ๋อ ระบุไหมว่ากี่คน
เขาบอกว่า มาตัวกันนะประมาณสิบคนว่า
อืม สิบคนกี่คันนะครับ
ช่วงกัน
สองคันคันละพันห้า เขามีได้ข้าวมาตอนประมาณกี่โมง
อะไรครับ
ข้าวมาถึงพื้นที่ประมาณกี่โมง
ตีห้าประมาณตีห้า
โดยได้รับ โทรศัพท์การติดต่อทางโทรศัพท์เป็นผู้หญิงมาเนี่ย
ครับ ครับ
มีมีเคสแบบนี้กี่ครั้งแล้วครับ
สองคนครับคนเดียวผมไม่รู้เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสองกัน
เป็นคนที่สองครั้งแรกก็เคยเข้ามาพื้นที่แล้วครับ
ครับเอาเลย
อ๋อครั้งแรกเราเราเราเอาไปกี่คน
สี่คนครับ
นานไหนยังครับ
ประมาณกว่านั้นประมาณสามสี่วัน
สามสี่วันที่เดิมไหม
เดี๋ยวไหมครับ
ครั้งละพันห้าเหมือนกัน
ครับครับ แต่ตอนนี้ลำบากพี่หากินลำบาก
ลำบากปกติเราขับแท็กซี่อยู่ที่ไหนครับหรือว่า
น่าบินครับ
จากสนามบินมา มารอบนอกไปไหนก็ได้เหรอ
ไปไม่ได้เลยเดี๋ยวถามว่า
อ๋อแต่ว่าตรงนี้ไม่มีคนไม่มีอะไร
อ๋อเยี่ยมเลย ก็บินแบบ
โอเค
ขับค่ะขับมากี่รอบแล้ว
แล้ว ครับ
นี่ก็ก็เรียกเพื่อนเลย
ครั้งนี้ ครั้งแรกครับผม
ครั้งแรกเหรอคะ
ครับผม เราขับสนามบินเราวิ่งรถสนามบิน
ก็มันยนมัน
วิ่งรถแท็กซี่สนามบินใช่ไหม
ช่วงนี้มันลำบากมากแต่ผมลำบากมันคือฝนก็ไม่ไม่มีฝนฝนแล้วก็อะไร
ไม่มีเงินผ่อนรถ
พี่
ครับ
แล้วพี่รู้ไหมว่าเขาให้มารับพม่าไปอะค่ะ
ตอนแรกยังไม่ไม่รู้เลยตอนแรกกันมาเพิ่งมารู้เลย มาแล้วเออ